นี่ครับ หมู สวบๆ ครับผม มา อยู่กับช่องอบพากินครับทุกคน มากินก๋วยจั๊บกันครับผม ลุย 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 นี่ครับ นี่ครับ เส้นก๋วยจั๊บครับ นี่ครับ ชิมเบิ่งครับ ปรุงแล้วเรียบร้อย ใส่น้ำส้มสายชูอะไรเรียบร้อยแล้วครับ มาลุยกัน หมูครับ หมูครับ หมูแบบเต็มๆ นี่ครับ หมู หมูเด้งครับ หมูเด้งนะฮะ กินครับ ก็สุดครับ อร่อยเหมือนกัน มีหมูยอด้วยครับ หมูยอเส้น กินหมูครับ นี่ครับ หมูเต็มๆ เลย หมูเด้งครับ จัด จัดหมูยอนะครับ หมูยอแบบเต็มๆ ครับ นี่ครับ หมูยอครับผม เต็มๆ เพื่อพี่เพื่อน้องคือเก่า มาลุย โคตรสุดครับผมทุกคน นี่จัดรวมกันครับ เส้นด้วย หมูยอด้วย หมูเด้งด้วย จัดเลยครับ เพื่อพี่เพื่อน้องคือเก่า นี่ครับ จัดเส้นด้วย ถั่วงอกด้วย จัดครับ เพื่อพี่เพื่อน้อง สวบ นี่ครับ รวมมิตรเลย นี่ครับ แบบรวมมิตรเต็มๆ จัดครับผม นี่ครับ ช่วงอบพากินครับ วันนี้กินก๋วยจั๊บครับ ผมไม่ได้ทำ น้องผมมีคนทำนะฮะ ทุกคน มานี่ครับ จัดครับ นี่ครับ สวบเพื่อพี่เพื่อน้อง ซดน้ำครับทีนี้ โคตรสุดครับทุกคน อร่อยอยู่เหมือนกันนะครับ จัดครับ สวบๆ เกือบหมดละ แป๊บนึง แป๊บนึงเด้อ ใกล้หมดแล้วครับทุกคน หมดแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ขออนุญาตทำน้ำปั่นก่อน ถึงจะละลาย สวัสดีครับ